ถ้าจะพูดถึงเรื่องการปฏิวัติ AI ตอนนี้ ชื่อที่ร้อนแรงที่สุดคงหนีไม่พ้น NVIDIA วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า อะไรที่ทำให้พวกเขากลายเป็นราชาแห่งโครงสร้างพื้นฐาน AI ที่ดูเหมือนจะไม่มีใครหยุดได้เลย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากตัวเลขนี้เลยครับ 186.40 ดอลลาร์ นี่คือราคาหุ้นของ NVIDIA ที่เพิ่งจะพุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาล และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ คำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือทำไมล่ะ อะไรกันที่อยู่เบื้องหลังทำให้หุ้นตัวนี้ยังคงพุ่งทะยานไม่หยุด เราจะมาหาคำตอบกันในการวิเคราะห์ครั้งนี้ครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้จริง ๆ แล้วมันอธิบายได้ด้วย 5 เสาหลักแห่งการเติบโต ซึ่งเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนเบื้องหลัง ที่ส่งให้หุ้นพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ และนี่ก็คือ 5 เสาหลักที่เราจะมาคุยกันทีละข้อนะครับ เริ่มจากดีลยักษ์ใหญ่กับ OpenAI ไปดูเครื่องยนต์ทำเงินอย่าง Data Center ความแข็งแกร่งของรายได้จากทั่วโลก เรื่องของเม็ดเงินมหาศาลจากกองทุน AI ETF และสุดท้ายเราจะไปดูกันว่าทำไมมูลค่าของมันถึงยังน่าสนใจอยู่ โอเค มาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกเลย ดีลระดับแสนล้านดอลลาร์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คือการจับมือกันครั้งประวัติศาสตร์เลยนะ ระหว่างเจนเซนหวาง CEO ของ NVIDIA กับทาง OpenAI ทีนี้เรามาดูรายละเอียดข้างในดีลนี้กันหน่อยนะครับ คือเป้าหมายของเขายิ่งใหญ่มาก คือจะสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI ขนาด 10 กิกะวัตต์ให้ได้ภายในปี 2026 ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องใช้ GPU ของ NVIDIA เป็นล้านๆตัวเลย แล้วพอคิดเป็นรายได้ระยะยาวเนี่ยเขาประเมินกันว่าอาจจะสูงถึง 300 ถึง 500 พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว คือมันไม่ใช่แค่การซื้อมาขายไปธรรมดานะครับ แต่นี่คือการสร้างระบบนิเวศ AI ที่แข็งแกร่งมากๆ จนคู่แข่งแทบจะเจาะเข้ามาไม่ได้เลย ต่อไปครับเสาหลักที่ 2 อันนี้คือหัวใจของธุรกิจ NVIDIA ในยุคนี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Data Center ครับที่ตอนเนี้ยกลายเป็นเครื่องยนต์ตัวจริงที่ขับเคลื่อนการเติบโตของบริษัท คือถ้าเรามองย้อนกลับไปนะในอดีตเนี่ยรายได้หลักๆของ NVIDIA มาจากการ์ดจอสำหรับเล่นเกม แต่ภาพตอนนี้มันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ปัจจุบันเครื่องยนต์ทำเงินที่สำคัญที่สุดกลับกลายเป็นธุรกิจ Data Center และนี่คือคำเปรียบเปรยที่ผมว่ามันเห็นภาพมากๆเลยครับพลั่วทองแห่งยุค AI คือ GPU ของ NVIDIA เนี่ยมันก็เหมือนกับพลั่วในยุคตื่นทองนั่นแหละครับ มันเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้เลย ทุกบริษัทที่อยากจะลงมาในสนามรบ AI นี้ต้องมี มาต่อกันที่เสาหลักที่ 3 นะครับ คือความแข็งแกร่งที่มาจากการกระจายธุรกิจไปทั่วโลก จุดนี้สำคัญมากนะ เพราะมันโชว์ให้เห็นเลยว่า NVIDIA เนี่ยเขาไม่ได้ฝากความหวังไว้กับตลาดใดตลาดหนึ่งเท่านั้น ดูจากข้อมูลตรงนี้จะเห็นเลยครับว่าแม้ว่าอเมริกาจะยังเป็นตลาดหลักอยู่ แต่ตลาดในเอเชียเนี่ยโตเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ จีนหรือไต้หวัน การที่รายได้มันกระจายตัวแบบนี้แหละครับ ที่ช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะเลย แถมยังเปิดโอกาสได้เข้าไปกินส่วนแบ่งตลาดทั่วโลกได้มากขึ้นด้วย เสาหลักที่ 4 ครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือกระแสเงินลงทุนจำนวนมหาศาล ที่กำลังไหลบ่าเข้ามาที่ NVIDIA ผ่านกองทุน ETF ที่โฟกัสเรื่อง AI โดยเฉพาะ ตัวเลข 9.31%ที่เห็นอยู่นี่คืออะไร มันคือสัดส่วนที่ NVIDIA ถืออยู่ในกองทุน AI ETF ใหญ่ๆ กองหนึ่ง ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดเลยนะ มันสะท้อนภาพชัดเจนมากว่าในสายตาของนักลงทุนสถาบันทั่วโลกเนี่ย NVIDIA คือเบอร์หนึ่งในสนาม AI แบบนอนมาเลย และแล้วก็มาถึงเสาหลักสุดท้ายครับ หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า โห ราคาหุ้นไปขนาดนี้แล้วมันแพงเกินไปหรือเปล่า แต่เสาหลักข้อนี้แหละครับที่จะบอกเราว่าทำไมมูลค่าของมันถึงยังน่าดึงดูดอยู่ คือถ้าเราไม่ได้ดูแค่ราคาหุ้นลอยๆ นะครับ แต่ลองไปดูตัวชี้วัดอย่าง EV ส่วน FCF หรือ PE แล้วเอามาเทียบกับการเติบโตของกำไรที่คาดกันว่าจะโตเฉลี่ยปีละเกือบ 40%เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าจริง ๆ แล้วมูลค่าของ NVIDIA มันสมเหตุสมผลกว่าหุ้น AI ตัวอื่นๆ อีกหลายตัวเลยนะ นี่เลยทำให้มันไม่ใช่แค่หุ้นที่คนเข้ามาเก็งกำไรกัน แต่เป็นหุ้นเติบโตที่มีพื้นฐานรองรับจริง ๆ แต่แน่นอนครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เส้นทางของ NVIDIA ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป แม้จะมีจุดแข็งเยอะแยะมากมาย แต่ก็มีความท้าทายที่เราต้องจับตาดูเหมือนกัน ความเสี่ยงหลักๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ด้านครับหนึ่งเลยคือการแข่งขันที่เริ่มจะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ จากคู่แข่งอย่าง Broadcom AMD หรือแม้กระทั่ง Google ที่ทำ XPU ของตัวเอง 2 คือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับตลาดจีน ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ และ 3 อันนี้น่าสนใจ คือความเป็นไปได้ที่ลูกค้ารายใหญ่มากๆ อย่าง OpenAI หรือ Meta อาจจะตัดสินใจหันไปพัฒนาชิปของตัวเองใช้ในอนาคต พอเราเอาทุกอย่างมาต่อกันเป็นภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า NVIDIA ไม่ใช่แค่บริษัทขายชิปอีกต่อไปแล้วครับ แต่พวกเขากำลังสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นราชาแห่งโครงสร้างพื้นฐาน AI อย่างแท้จริง คือความครบเครื่องของ NVIDIA นี่มันสุดยอดมากครับ พวกเขาคุมเกมตั้งแต่ต้นจนจบเลย เริ่มตั้งแต่ตัวชิป ไปจนถึงซอฟต์แวร์ที่ใช้คู่กัน การสร้างเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ จนไปสุดที่การส่งมอบสิ่งที่เรียกว่าโรงงาน AI แบบครบวงจรให้ลูกค้าเลย มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปภาพนี้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่า NVIDIA ไม่ได้แค่กำลังไปถึงจุดสูงสุดใหม่ แต่กำลังสร้างจุดเริ่มต้นใหม่ของทั้งอุตสาหกรรม คือมันเป็นมุมมองที่ไปไกลกว่าแค่เรื่องราคาหุ้นรายวันมาก และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามให้เราได้ไปขบคิดกันต่อครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีบริษัทเพียงแห่งเดียว ที่กุมอำนาจในการขายพลั่วให้กับทุกคนในยุคตื่นทองทางเทคโนโลยีครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน